วันนี้เราทำน้ำอะไรลูก น้ำแตงโมนะคะ อ้าวเยอะน้ำแตงโมแสนอร่อยเพราะฉะนั้นวัตถุดิบแรกเลยที่เราต้องมีก็คือ แตงโมนะคะแล้วในนี้ล่ะลูกในนี้มีอะไร น้ำแข็งน้ำแข็งมันเย็นหรือมันร้อน เย็นนะคะกินก็จะสดชื่นใช่ไหมอ่ะแล้วเราทำน้ำปั่นเราต้องมีเครื่องอะไรด้วย เครื่องปั่นเคยเห็นที่ไหนแบบนี้ ที่ไหนเคยเห็นที่ไหนบ้าง เห็นที่เราไปซื้อที่ร้านใช่ไหมอ่าโอเคแล้วเราต้องมีน้ำเชื่อมใช่ไหมแต่น้ำเชื่อมของครูยุ้ยวันนี้ใช้น้ำเชื่อมสูตรใหม่ เออโดยใช้น้ำอะไร น้ำแดงนะคะใช้น้ำแดงเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะทำน้ำแดงอยู่แล้วครูยุ้ยเลยเอาน้ำแดงมาให้เด็กๆชิมแทนน้ำเชื่อมใส่ในแตงโมด้วย แล้วเมื่อวานคุณบอกว่าเราอะสัมผัสแตงโมอ๋อเป็นไงนะหนักไหมหนักสิเอาคุณคุณนักหน่อยนึง เอาคุณนักหน่อยนึงโอ้ยโอเคน้ำใจนะขอบคุณค่ะสีอะไรนะ จริงเหรอใช่เหรอสีอะไรนะ ใช่หรือเปล่า สีอะไรลูกเพราะฉะนั้นแตงโมลูกนี้สีอะไรพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังเด็กๆก็เป็นสีอะไรเป็นสีอะไร เป็นสีอะไรเป็นสีอะไร นี่ เห็นไหมไหม อะไรลูก อ่ะเด็กๆเห็นตรงนี้ไหมอ่ะดูดูดูเห็นตรงนี้ไหม สีอะไรเนี่ย สีเหลืองอันนี้เขาเรียกว่าใย ใยของแตงโมที่อยู่ข้างในนะคะอันนี้คือส่วนของเนื้อ ดำๆนี่อะไรเม็ดแตงโมใช่ไหม ทำไมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเม็ดจะงอกเหรอแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกที่เขาไม่ให้กินเมล็ดแตงโมเพราะเดี๋ยวมันจะติดคอนะคะแล้วมันก็ไม่ย่อยอาจจะทำให้ปวดท้องเนาะแล้วก็เม็ดแตงโมจริงๆแล้วลูกมันใหญ่มากเลยแต่ว่าคุณครูเอาแบบเป็นกล่องแบบนี้มาให้นะคะแตงโมสีเหลืองเนี่ยผลเขาก็เหมือนเลยแบบนี้เลยนี่ก็เปิดสีเขียวเหมือนกันแต่เนื้อข้างในเป็นสี เหลืองเพราะฉะนั้นเชื่อคุณครูยังเชื่อคุณครูยังเชื่อยังว่ามีสีเหลืองเชื่อไหมเดี๋ยวด้วย
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ไปเร็วเร็ว เอา เอาเข้าไปเลยลูกเดี๋ยวมาทำน้ำปั่น
เป็นไงครับ
อร่อย ของแตงโม เมื่อกี้เราถ่ายแล้วใช่ไหมคะเราเห็นแล้วใช่ไหมคะใช่ไหมวินอ่ะเดี๋ยวพี่มองก่อนนะอันนี้คืออะไรลูกอะไรคะเม็ดแตงโมพอเม็ดแตงโมเนี่ยเอาไปใส่ที่ มันรดน้ำใช่ไหมรดน้ำให้ถึงปุ๊บเขาก็เกิดเป็นอะไร เป็นต้นเล็กๆใช่ไหมคะพอเป็นต้นเล็กๆเขาก็ต้องเจริญเติบโตต่อไปใช่ไหมวินอ่าเจริญเติบโตต่อไปกลายเป็นระยะที่สาม ระยะที่สามแล้วนี่ระยะที่สามแล้วอ่ะ ก็เริ่มมีอะไรนะมีอะไรลูกมีอะไรมีอะไรมีอะไรคะ อ่ามีใบมีใบขึ้นแล้วอันนี้คือเริ่มเติบโตแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เรียกว่าเถาของเขาพวกนี้เถา เถาก็คือลำต้นแต่ว่าเขาเป็นไม้เลื้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยเรียกว่าเถาพอระยะที่สี่ มีอะไรมาแล้วเนี่ยระยะที่สี่มีอะไร เขาเรียกว่าดอกแตงโม เมื่อวานที่เราดูกันดอกสีเหลืองใช่ไหมแล้วเขาก็มีลูกอะไร ลูกเล็กๆก่อนใช่ไหมลูกแตงโมลูกเล็กๆก่อนแล้วแตงโมลูกนี้แหละเขาก็ได้รับอาหารได้รับน้ำได้รับปุ๋ยระยะเวลาผ่านไปเขาก็เป็นอะไรขึ้น เขาก็ใหญ่เป็นอะไรเป็นเป็นลูกแตงโมแบบนี้แล้วพอลูกแตงโมแบบนี้เขาก็มีเมล็ดอะไรอีก เมล็ดอะไรอีก มีเมล็ดแตงโมก็เอาไปปลูกอีกเขาก็เวียนแบบนี้เวียนไปเรื่อยๆ เป็นต้นเล็กอ่าช่วยกันนะครับหนึ่งเดี๋ยวก่อนสอง สาม สี่ ยังไม่ขึ้น อ่ะสี่อ่ะชื่อครับห้าอ่ะปรบมือเก่งมากเอาไปนั่ง เสียงเสียงแบบไหนอ่ะเครื่องเครื่องปั่นอะไรแบบไหน
เยอะมาก
แล้วแบบไหนบอกเลยเสียงยังไง โอ้เสียงบู เดี๋ยวครูถามก่อนเราปั่นเพื่ออะไรเราปั่นเพื่ออะไร
ให้แตงโมอร่อย
ให้แตงโมอร่อยใช่ไหมคะ ว้าวว้าวไหมว้าวไหม อ่ะ สีเป็นไงสีเป็นยังไงสีสีเหมือนเลือดใช่ไหมอ่ะสีอะไรอีกเหมือนน้ำตอรี่ก่อน
เหมือนน้ำสตรอเบอรี่
สเลอเออเหมือน Slurpee ใช่ไหมนี่เลย โอเคเดี๋ยวครูรอบต่อไปครูปั่นให้เด็กชิมดีกว่าเอาไหมคะ เอาตบมือให้กำลังใจครูหน่อย โอเคค่ะ